สวัสดีค่ะโค้ชวีณานะคะ คลิปนี้ก็จะมาสอนหนุ่มๆ ไปเลือกซื้อสูทกันค่ะ สาวๆก็เอาไปใช้ได้นะคะ มีสามจุดที่เป็นจุดที่ perfect สูทต้องมี เออ นะ จะซื้อเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่แบรนด์อะไรไม่สำคัญให้เลือกแบบนี้ จุดที่หนึ่ง ช่วงไหล่ต้องเต็มค่ะ ช่วงไหล่เต็มนะ ต้องเรียบลักษณะแบบนี้นะ ถ้าเรามองจะเป็นแบบนี้ อันที่สองวงแขนตรงนี้นะ ได้แค่นี้ ถ้าคับไปมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะ มันจะเป็นแบบนี้ มันจะย่นอย่างนี้จะปูดไป ถ้าใหญ่ไปตัวนี้มันก็จะใหญ่ออกมา แล้วก็ตัวนี้ก็จะเหลือ อย่างนั้นไม่ดี โอเคไหม ให้มันเต็มลักษณะแบบนี้ จุดที่สามก็คือช่วงลำตัว ให้ติดกระดุมนะคะ แล้วก็เอามือข้างหนึ่งเข้าไปแบบนี้นะคะ เข้าไปแบบนี้ แค่พอดี อันนี้คือสูทที่พอดี แค่นี้เอง สามจุดที่จะทำให้สูทดูโปรไปลองใช้กัน หนุ่มๆคนไหนอยากจะเรียนนะคะโค้ชมีคลาส Men Styling นะ ทั้งช้อปปิ้ง ทั้งสอนเอ่อเดี่ยวในเวิร์กช็อปนะ หรือใครที่อยากจะเรียน turn pro นะ เอาไปสอนผู้ชายหนุ่มๆก็เรียนสองวัน ใครใครแบบไหนเขียนมาค่ะ แล้วเจอกับคลิปดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมถ้าชอบใจถูกใจดีงาม กดหัวใจเขียนคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะจ๊ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ วันนี้ไปละ บ๊ายบาย